ตามรอยความศรัทธาวัดวาอารามเมืองเขลางค์นครสายมูรู้แล้วห้ามพลาด เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมและความศรัทธา แต่ละวัดมีความพิเศษใครที่อยากเสริมดวงโชคลาภการงานการเงินความรักนะคะ ต้องตามมาเลยค่ะ
เริ่มต้นที่วัดศรีหมวดเก้าค่ะ มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่รัชกาลที่เก้าทรงปลูก และยังมีพิธีตานน้ำถวายดิน
ลอดซุ้มประตูโขง หน้าพระวิหาร อายุเก่าแก่กว่าพันปี ใครได้มาลอดซุ้ม เชื่อว่าเสริมอายุวัฒนมงคล
วัดชมพูหลวง โดดเด่นด้วยพระสิงห์จุมปู ศิลปะแบบเชียงแสน แหล่งกำเนิดการสะเดาะเคราะห์ด้วยสะเปา เชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ทุกข์ โศก โรคภัย ต่อด้วยวัดแม่กึยนะคะ วัดเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องวิหารลายคำล้านนา และพระพุทธสิริสุวรรณชัย อายุกว่า สองร้อย ปี ผู้คนมากราบพระธาตุมหามงคลคุ้มดวง สิบสอง ราศี เชื่อว่าหนุนนำความสำเร็จด้านที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ค่ะ จากนั้นไปที่วัดป่าตันกุมเมือง ขึ้นชื่อเรื่องพระเจ้าทันใจ พี่น้องสององค์ทองคำที่พระนางจามเทวีสร้าง พร้อมพระธาตุเจดีย์ทรงดอกจำปาแปดกลีบ เชื่อว่าขอพรเรื่องเร่งด่วนจะสำเร็จทันใจ อีกแห่งคือ สำนักสงฆ์อรัญญวาส บนดอยวังเฮือ ที่นี่มีพระเจ้าเรืองแสงปางมารวิชัย
ทรงเครื่องจักรพรรดิระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เมื่อกราบไหว้บูชาแล้ว น้อมรับพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ
เชื่อว่าจะช่วยให้พ้นอุปสรรค ศัตรูพ่ายแพ้ และเกิดความสงบมั่นคง ต่อมานะคะ คือวัดห้วยหล่อ มีจุดเด่นคือการสักการะท้าวเวสสุวรรณ เสริมโชคลาภ การงานและธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีไอ้ไข่ เชื่อว่าช่วยให้ค้าขายสมหวังนั่นเองค่ะ มาที่วัดม่อนจำศีล วัดนี้มีวิหารไม้สักโบราณ และพระธาตุเจ้าสามองค์ ผู้คนมักสักการะพระเจ้าม่านเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอพรเพื่อช่วยเสริมความสำเร็จในชีวิต ถัดไปคือวัดสามัคคีบุญญาราม หรือวัดดอยหลวงปู่หลวง มีพระพุทธรูปนาคปกองค์ใหญ่ประจำวันเสาร์ เชื่อว่าจะเสริมบารมี ความมั่นคง และป้องกันภัยค่ะ วัดปงแสนทอง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุประจำปีเกิดจำลอง ของไหว้คือเทียนชัย และดอกดาวเรือง หรือดอกไม้สีขาว เชื่อว่าช่วยเสริมโชคลาภ การงาน และความก้าวหน้าค่ะ จากนั้นไปที่วัดนาน้อย พระประธานศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อขาว ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องบุตร หน้าที่การงาน ยศตำแหน่ง และสุขภาพ ปิดท้ายที่วัดป่าเวียงนางตอง ตามตำนานเคยเป็นวังของนางบัวตอง ธิดาแม่หมาขนคำ ผู้คนเชื่อว่าการกราบพระธาตุในวัดจะช่วยให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจสำเร็จ และยังนิยมขอพรเรื่องสุขภาพและการค้าขายค่ะ
ก็ครบแล้วนะคะกับวัดวาอารามเมืองเขลางค์นคร สายมูรู้แล้วต้องห้ามพลาด และแต่ละแห่งนะคะก็มีความศักดิ์สิทธิ์เฉพาะตัว ไม่ว่าใครจะมูด้านไหนนะคะ ก็สามารถเลือกที่จะมูได้ตามศรัทธา สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากเมืองลำปางนะคะ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัดสวยวัฒนธรรม และความอบอุ่นค่ะ ฝากเมืองลำปางด้วยนะคะ